สวัสดีค่ะนักเรียนก็จะเป็นวิชาเวทคณิตนะคะ ก็มาต่อกันจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เรายังอยู่ในเรื่องของการบวกนะคะ ก็ได้ให้การบ้านไปนะคะ การบวกโดยใช้จุดนะคะจำได้หรือเปล่าว่าทำยังไงนะคะ การบวกโดยใช้จุดเนี่ยเราจะบวกกันเป็นหลักนะคะ บวกกันทีละหลัก ถ้าหลักใดมากกว่า 9 นะคะ เราก็จะใช้จุดแทนการทด 1 นะคะ ในหลักถัดไปนั่นเอง ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยครูก็ได้ฝากการบ้านไป 4 ข้อนะคะ เป็นพื้นฐานการบวกโดยใช้จุดนะคะ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากเนาะ เดี๋ยวจะไปเฉลยให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันในหลักที่มากขึ้นนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 นะคะ ที่ครูให้ไป 998 บวกกับ 57 นะคะครูก็จะตั้งบวกแบบนี้เลยนะแล้วทีนี้เราจะทำการบวกกันนะคะ เริ่มที่หลักหน่วยนะ เริ่มที่หลักหน่วย 8 บวก 7 ได้ 15 นะคะ เกิน 9 ใช่ไหมคะ เกิน 9 เราใส่จุด แล้วก็ใส่ 5 ในหลักหน่วยแบบนี้นะคะ ต่อไปเมื่อเราจะเริ่มบวกในหลักต่อไปเนี่ย เราต้องนับจุดใช่ไหมคะ มี 1 จุด 1 จุดนะคะ ก็คือ 1 เราเอา 1 ไปบวกกับ 9 ได้เลยนะคะ 1 บวก 9 ได้ 10 เกินไหมคะ เกิน ถ้าเกินเราใส่จุดได้เลยนะคะ 10 ใส่จุดไปเหลือ 0 0 บวก 5 ได้ 5 นะคะ ใส่ 5 ลงมา ก่อนจะบวกกันในหลักต่อไปเราต้องนับจุดนะคะ มี 1 จุดในหลัก 10 ใช่ไหมคะ เราก็ เหมือนทด 1 ไว้ในใจเนาะ แล้วก็เอา 1 ไปบวกกับ 9 นะคะ ในหลักร้อยนะ 1 บวก 9 ก็กลายเป็น 10 นะ ซึ่งถัดไปเนี่ยมันไม่มีแล้ว เราก็สามารถใส่ 10 ลงไปได้เลย ก็จะได้เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อเลยนะคะในข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 300 บวก 648 บวก 97 นะคะ ครูก็จะ ตั้งบวกลงมาเลยนะคะ แบบนี้เริ่มบวกกันเลยนะ ใช้สีอื่นนะคะ ใช้ปากกาสีอื่น เริ่มที่หลักหน่วยนะคะ0บวก8ได้ 8 8บวก7ได้ 15 ใส่จุด แล้วก็เลข 5 นะคะ ต่อมานับจุด 1 1บวก0ได้ 1 1บวก4ได้ 5 5บวก9ได้ 14 นะคะ ใส่จุด แล้วก็ใส่ 4 ต่อไปนับได้ 1 จุด 1บวก3ได้ 4 4บวก6ได้ 10 ใส่จุด 0 นับจุดเหลือ 1 นะคะ ครูก็จะเริ่มไปไวขึ้นนะคะนักเรียน ไปที่ข้อที่3เลยนะคะ ข้อที่3 100บวก785บวก95นะคะ0บวก5ได้5 5บวก5ได้10ใส่จุดใส่0ต่อไปนับได้1 1บวก0ได้1 1บวก8ได้9 9บวก9ได้18ใส่จุดแล้วก็ใส่8นับได้1 1บวก1ได้2 2บวก7ได้9นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายของการบ้านใช่ไหมคะ445บวก789บวก69นะคะ ก็เริ่มที่หลักหน่วย5บวก9ได้14ใส่จุดเหลือ4 4บวก9ได้13ใส่จุดใส่3ทันไหมคะ นับได้2จุด2บวก4ได้6 6บวก8ได้14ใส่จุดเหลือ4 4บวก6ได้10ใส่จุดใส่0นับได้2จุด2บวก4ได้6 6บวก7ได้13ใส่13ได้เลย ทีนี้เราก็เฉลยการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแค่4ข้อเนาะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทำก่อนเนาะ ก็ยังไม่ต้องเร็วมาก ให้นักเรียนได้เข้าใจกันก่อนในวิธีการแล้วก็หลักการนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่มหลักนะคะ ครูก็จะเพิ่มหลักขึ้นมา ก็จะให้นักเรียนฝึกต่อนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมาทำให้ดูก่อนนะคะ สัก2ตัวอย่างนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มเป็น4หลักนะคะ ซึ่งเมื่อเราเพิ่มหลักขึ้นมาแล้วเนี่ย วิธีการบวกเนี่ยก็จะใช้แบบเดิมนะคะ แค่เพิ่มหลัก ให้มันมากขึ้น ช่วงนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ย ยังทำในสมุดอยู่เนาะ ถ้าต่อไปนะคะ ถ้าเราจะต้องเรียนออนไลน์กันต่อนะคะ เดี๋ยวครูจะทำใบงานให้นักเรียนดีกว่าเนาะ นักเรียนจะได้ คิดได้เร็วๆเนาะ ไม่ต้องมาลอกโจทย์ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในหลักหน่วย 3บวก7ได้10ใส่จุด เหลือ0 0บวก8ได้8นับได้1นะคะ1บวก5ได้6 6บวก6ได้12ใส่จุดเหลือ2 2บวก5ได้7นับได้1จุด1บวก7ได้8 8บวก0ได้8 8บวก8ได้16ใส่จุดใส่6นับได้1จุด1บวก4ได้5 5บวก3ได้8 8บวก5ได้13นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องใส่จุดก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่1นะคะ หลักการบวกก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็เพิ่มหลักขึ้นมานะคะแล้วก็เพิ่ม ตัวเลขขึ้นมานิดนึงนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้มีการ ทดเยอะมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่2นะคะอันนี้ก็จะมี4จำนวนเลยนะคะมี4จำนวน เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนตั้งบวกก่อนนะคะ เวลาเขียนนะคะให้หลักนะคะตรงกัน เป็นข้อสำคัญนะคะในการบวก เริ่มกันที่หลักหน่วยนะคะ5บวก8ได้13ใส่จุดเหลือ3 3บวก4ได้7 7บวก9ได้16ใส่จุด ใส่6นะคะ นับได้2จุด2บวก6ได้8 8บวก5ได้13ใส่จุดเหลือ3 3บวก6ได้9 9บวก8ได้17ใส่จุดนะคะแล้วก็ใส่7นับได้2จุดนะคะ2บวก3ได้5 5บวก5ได้10ใส่จุดเหลือ0 0บวก8ได้8ต่อไปนับได้1จุด1บวก4ได้5ก็ได้คำตอบนะคะเป็น 5,876 นะคะ หลักหน่วยนะคะ5บวก8ได้13ใส่ จุดนะคะก็จะเหลือเป็น3ใช่ไหมคะ3บวก4ได้7 7บวก9เดี๋ยวครูเขียน7ให้ดูนะ7บวก9เป็น16นะคะ16ใส่จุดแล้วก็ใส่6นับจุดได้เท่ากับ2จุดนะคะ2จุดเราจะเอาไปบวกกับ6ข้างบนนะคะ2บวก6ได้8 8บวก5ได้13นะคะใส่จุด ตรงนี้เหลือ3ใช่ไหมคะ3บวก6ได้9นะคะ9บวก8ได้17 17ใส่จุดเหลือ7ต่อมานับได้2จุดนะคะ2จุดก็เอา2ไปทดบวกกับ3นะคะ2บวก3ได้5 5บวก5ได้10 10ใส่จุดเหลือ0 0บวก8ก็จะได้เป็น8นะคะนับได้1จุด1บวก4ได้5เราก็ใส่เลข5ลงมาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ก็จะคิดช้าๆ แล้วก็ละเอียดขึ้นนิดหนึ่งนะคะ เผื่อบางคน ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็ค่อยๆคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เป็นการบ้านของวันนี้นะคะ ครูก็จะฝากไว้ 4 ข้อนะคะ บวกโดยใช้จุดเหมือนเดิมนะ ก็ตั้งบวกแบบที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้นี้เลยนะคะ นักเรียนก็ยังไม่ต้องคิดว่าจะต้องคิดได้เร็วนะคะ เอาให้นักเรียนเนี่ยคล่องในหลักการบวกโดยใช้จุดก่อนนะคะ วันนี้ ส่วนถ้าอาทิตย์หน้านะคะ ส่วนถ้าอาทิตย์หน้าเรายังต้องเรียน ออนไลน์แบบนี้อยู่นะ เดี๋ยวครูจะเตรียมใบงาน เป็นแบบฝึกให้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งบวกมาให้เลยนะคะ นักเรียนก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเขียนโจทย์ เนาะ ก็ จะได้ทำการคิดได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อไปเนี่ยเวลาคิดเราก็จะต้องจับเวลานะคะ แต่วันนี้เอาให้เราได้คุ้นเคยกับหลักการบวกแบบนี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้ 4 ข้อนะคะ ทำในสมุดเหมือนเดิมนะคะ